สวยจังเลย เนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เรียกว่าลานหินขาวนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ นี่พระอภัยมณี อ่า
ป่านี่
อืมจ้ะ
อุ่นร้อนๆได้เลย
อืมโอ้อุ่น
มีไฟ
มีเตาหมดนั่นมีเตา
มีไฟอยู่
เอาเผ็ดกลางค่ะ
อีกแป๊บเดียวร้อนแล้ว
นี่ค่ะ ค้าขาย
โอ้โต๊ะ
ริมชายหาด
ป่าเงียบมาก นั่งเล่นหรือเปล่า
โต๊ะสีชมพูสวยสิ
เก้าอี้
เป็นเหมือนกันหมดทุกที่ครับ ทุกที่ทุกทั่วประเทศอ่ะ
จ้า
จังหวัดอื่นต้องเหยยิ่งกว่าระยองอีก